สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะ พี่หรือว่า add ไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นพระบูชามานะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขาวัดบางคลานนะคะ พี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าข้างๆจะมีบัตรเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกว่าบัตรนะคะพี่ เนี่ย <laughs> หนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะ พี่ว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่ขานะคะตรงบัตรนะคะ พี่จะเขียนว่าเงินนะคะ ตรงบัตรจะเขียนว่าเงินนะคะ คุณลูกค้านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพค่ะพี่ขาจากหิ้งเลยค่ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่ดูความเก่านั้นนะคะเขียนว่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะจ๊ะพี่นะคะ ส่วนสภาพข้างๆจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือสภาพด้านหลังนะคะ พี่นะคะ เขียนว่า อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ พี่นะคะ นะคะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลังบัตรนะคะ พี่อันนี้คือใต้ฐานจ้ะพี่ อันนี้คือใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูความเก่านะคะ พี่นะคะ ใต้ฐานองค์พระนะคะ พี่เดี๋ยวแม่ค้าจะวัดขนาดให้ดูนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวหนูจะวัดขนาดให้ดูนะคะ พี่เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเงินนะ ความยาวไอ้หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ประมาณ5 ครึ่งนะจ๊ะพี่ ส่วนสูงจ้ะพี่ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ7 นิ้วจ้ะกว้าง5 ครึ่งสูง7จ้ะพี่ขาพระบูชาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ในราคา 1,700 บาทจ้ะ 1,700 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะพี่นะคะ พระบูชาทางร้านหนูก็จะส่งแค่50 บาทเองนะจ๊ะพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าโอนนะคะ พี่คุณลูกแม่ค้าจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋า1,500 บาทเองเอ้ยขอโทษจ้ะพี่ 1,700 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะนะคะ เขียนว่าอำเภอโพธิ์ทะเลนะจ๊ะพี่จ๋าใต้ฐานให้ดูอีกครั้งจ้ะพี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่นะคะช้าหมดอดเลยจ้ะพี่จ๋าหนูได้มาแค่องค์เดียวนะหนูได้มาแค่องค์เดียวนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอไว้ที่ 1,700 บาทปลายทาง50 บาทจ้า โอเคนะคะ ส่วนรายการค่ะพี่ขาองค์เล็กๆก็สวยไม่เบานะจ๊ะพี่จ๋าเด็ดๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่เด็ดๆทั้งนั้นจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่พระง่างตาแดงจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานดูเอาเองนะคะ พี่ข้างล่างดูกันเอาเองนะแม่ค้าขี้เกียจอธิบายจ้ะพี่นะคะ แล้วก็หลังยันก็จะมีนะคะ ข้างหลังจะเป็นหลังยันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพระง่างตาแดงจ้ะ ตะกรุดจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะ มีรอยจานด้านหลังนะคะ มีรอยจานด้านหลังเป็น ตรงตะกรุดคู่ก็จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่จิ้งจกสองหางจ้ะพี่นะคะ จะมีน้ำมันอยู่ในกรอบนะคะพี่นะคะ รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นจิ้งจก2หางนะจ๊ะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะตะกรุดเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ตามภาพนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า อันนี้จะเป็นพระพุทธจ้ะพี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อบุเงินหรือเปล่านะคะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยจากคุณลูกค้านะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะลกแมวจ้ะพี่จ๋าลกแมวจ้ะพี่ด้านในจะมีลกแมวอยู่1ตัวนะจ๊ะพี่นะคะเห็นไหมนะคะ จะมีลกแมว1ตัวนะคะพี่ค่ะพุทธคุณนะคะพี่ช่วยในเรื่องค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่เกี่ยวกับทรัพย์สินนะคุณลูกค้าสนใจยังไง add ไลน์ค่ะพี่ 0840659180จ้ะลกแมวนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่อันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่เป็นขุนแผนนะหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่นะคะด้านล่างก็จะเป็นพระปิดตาจ้ะพี่นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นชินราชนะคะพี่นะคะพร้อมเศษอะไรสักอย่างก็จะมีจีวรจ้ะพี่นะคะเป็นผืนสี่เหลี่ยมเล็กๆจ้ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่จ๋ามองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าพลาสติกเก่านะคะพี่พลาสติกเก่านะคะพี่รวมถึงพระด้วยนะคะพี่สนใจ add ไลน์จ้ะพี่ รายการนี้จ้ะพี่ควายธนูจ้ะอันนี้500 บาทพอจ้ะพี่มีเชือกมัดด้วยนะคะพี่เป็นเชือกสีนะคะพี่ค่ะส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะควายธนูนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้า ลูกสะกดจ้ะไม่ทราบที่จะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะ นะคะ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์มีรอยจานนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะมีลงรักทองนะคะคุณลูกค้ามีลงรักทองค่ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าได้เป็นหนุมานค่ะพี่เขาเรียกว่า หน้ากระบี่อะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะ ถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะคะพี่เป็นงานะคะพี่เป็นงาแก่งอแก่นะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะหนุมานนี่ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะพี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะ การแกะนี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะภาพไม่ชัด add ไลน์นะจ๊ะพี่นะคะ 0840659180จ้ะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ หน้ากระบี่สักอย่างจ้ะพี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะ 1,500 บาทจ้ะอันนี้จ้ะสลอดกอมาค่ะพี่เสียงกิ่งอย่างนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ถักลวดเก่าๆนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ตามภาพนะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะพี่ดาวหลวงพ่อพี่นะจะพี่600 บาทจะพี่นะคะ มีรอยจานด้านหลังนะคะ พี่นะคะ เป็นหลังยันนะคะ พี่ขออภัยจ้ะพี่เป็นหลังยันนั่นนะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ดาวหลวงพ่อพี่นะจ้าแหวนจ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่นะคะ ข้างๆก็จะมีเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สองข้างจ้ะพี่นะคะ นะคะ พี่นะคะ ตรงกลางก็มีอักขระนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะ พี่ไม่ทราบว่า หลวงพ่ออะไรค่ะ พี่อันนี้500 บาทพอจะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นเขี้ยวแกะจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะ พี่นะคะไม่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะคะ พี่นะคะใต้ฐานก็มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เป็นเขี้ยวแกะหลวงพ่อปานนะคะ พี่500 บาทขอโทษจ้ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่อันนี้600 บาทจ้ะ นะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่เริ่มในกรอบนะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่700 บาทจ้ะด้านในจะเป็นน้ำมันนะจ๊ะพี่ด้านในจะเป็นน้ำมันนะคะ พี่รายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดงจ้ะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้าพี่จ๋าอันนี้ค่ะพี่พระเอกของ EP นี้ค่ะพี่เป็นมีดด้ามปากกานะคะ เป็นงอทั้งเล่มนะคะ พี่ด้ามงาทั้งเล่มนะหนูขอวัดก่อนนะคะพี่เป็นมีดปากกาค่ะพี่ขาความยาวอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดด้ามงาค่ะพี่นะคะ มีรอยจานพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ ชัดไหมจ๊ะพี่ถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงนะคะ พี่นะคะพี่ add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่สภาพมีดด้านในจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูความเก่าของใบมีดจ้ะพี่ดูความเก่าของใบมีดและสันมีดจ้ะพี่นะคะ เล่มนี้จ้ะพี่จ๋าเล่มนี้นะคะ พี่เป็นด้ามงานะจ๊ะเป็นด้ามงานะจ๊ะพี่จ๋าเปิดแบ่งปันนะคะ พี่ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ช่องการะเกด 3,000 บาทพอจ้ะความยาวของอันด้ามมีดจ้ะพี่นะคะ ประมาณ2 นิ้วครึ่งความยาวของด้ามมีดนะคะ พี่อยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะคะ ช่องนี้จ้ะพี่จ๋าขายแค่ 3,000 บาทพอจ้ะพี่นะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูใบมีดจ้ะพี่ เก่ามากจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นปลายแหลมนะคะ พี่นะคะ เป็นด้ามงานะคะ พี่สนใจยังไงนะจ๊ะพี่รีบโทรหาหนูนะคะ พี่นะคะ 0840659180 จ้ะ เป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมทั้งเล่มเลยนะคะ พี่นะคะ ขอไว้ที่ 3,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า มาจากพี่จ๋าองค์เล็กๆจ้ะพี่จ๋าได้เป็นสมเด็จปกโพนะคะ พี่ได้มาคู่กัน2 องค์นะอันนี้คือองค์ที่1นะจ๊ะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่จ๋าพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นี่คือรายการที่1ค่ะพี่ค่ะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะองค์ที่2เช่นกันจ้ะพี่จะปิดองค์ที่1องค์ที่2คุณลูกค้าสามารถแจ้งแม่ค้าได้จ้ะหรือจะปิดทั้ง2องค์ก็ได้จ้ะพี่เอ็นดูแม่ค้านะคะ เป็นหลวงพ่อกลวยทั้งคู่จ้ะพี่นะคะ พระก็เก่ากรอบก็เก่าจะพี่จ๋า600 บาทปลายทาง50 บาทจะพี่สำหรับองค์ที่2จ้ะ องค์ที่3จะพี่เป็นสมเด็จจะพี่วัดเกตหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจจะพี่600 บาทจะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้า สมเด็จเก่าๆจะพี่สวยงามมากจะพี่จ๋าสวยเหมือนแม่ค้าคนพูดเลยนะคะพี่นะคะสวยเหมือนเจ้าของช่องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นพระสมเด็จเก่าๆนะจ๊ะพี่500 บาทจ้าขุนแผนปู่ทิมจะพี่จ๋าองค์นี้500 บาทเช่นกันจะพี่นะคะด้านหลังก็จะมีตะกรุด3ดอกนะคะคุณลูกค้าจ๋าส่วนด้านหน้าก็จะมีตะกรุด2ดอกซ้ายขวาจะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดพระโคจะพี่500 บาทจะพี่จ๋านะคะไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะคะคุณลูกค้านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านะคะราคานี้นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า เหรียญกลมพ่อกลวยจะพี่จ๋าตรงข้างๆนะคะพี่องค์พระจะมีรอยจานนะตรงข้างๆองค์พระจะมีรอยจานค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอยู่ในเลื่อมกรอบพลาสติกนะองค์นี้ไม่ทราบที่500 บาทพอจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนะคะพี่ขานะคะเปิดแบ่งปันจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ คุณแพมันไม่ใช่คุณแผนหลวงพ่อปานจ้ะพี่ขออภัยจ้ะหลวงพ่อปานขี่ไก่จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างที่เห็นเลยจากคุณลูกค้าจ๋ารายการนี้นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้า ปูสุกจ้ะพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะ500 บาทจ้า พ่ออีจ้ะพี่พ่ออีจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ พ่ออีสัตหีบนะจ๊ะ นะคะ500 บาทจ้ะพี่ ปูเอี่ยมจ้ะพี่ปูเอี่ยม500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะภาพไม่ชัดพี่อะไรนะคะพี่นะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะหลวงพ่อกันจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ องค์ไหนรู้ก็พูดชื่อผิดบ้างถูกบ้างยังไงต้องกราบขออภัยนะจ๊ะพี่อันไหนไม่รู้ก็บอกไม่รู้เลยนะคะพี่ขาอย่าถือสาแม่ค้านะจ๊ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า หลวงพ่อทวดจ้ะพี่หลวงพ่อทวดองค์นี้ค่ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะออกหนักๆนะคะพี่หน่วงๆหน่อยๆนะคะพี่อันนี้หนูไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่นะคะ หนูได้มาแบบนี้จ้ะพี่รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะพี่ดูขอบนะคะพี่นะคะด้านหลังเป็นยันนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่500 บาทจ้าองค์นี้เช่นกันจ้ะพี่หลวงพ่อทาเช่นกันจ้ะพี่นะคะ คนละทรงกันนะคะพี่นะคะ คนละทรงคนละพิมพ์กันมั้งคะพี่ด้านหลังมียันเช่นกันจ้ะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพระใสจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่นะคะหลวงพ่อพระใสนี่อยู่จังหวัดหนองคายนะคะพี่นะคะเนื้อจะออกทองทองนะคะคุณลูกค้านะคะตรงหน้าผากก็จะมีเป็นเพชรเม็ดโตๆจ้ะพี่600 บาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่นะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ มีรอยจานไหมไม่แน่ใจนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าขอเรียกว่าหลังยันนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าไม่รู้ว่าปิดตาอะไรนะคะพี่แต่รู้ว่าด้านหลังเป็นยันนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าองค์ที่1จ้ะพี่นะคะ พี่ดูคราบความเก่านะคะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่องค์ที่1 500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะองค์ที่2เช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะเก่าไม่แพ้องค์ที่1จ้ะพี่นะคะความสวยไม่แพ้ใครออกใครนะคะพี่นะคะหลวงพ่อเงินนี้ยกให้ที่1จ้ะพี่นะคะองค์นี้คือองค์ที่2นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอุปคุปถือบัวจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นพระอุปคุปถือบัวนะจ๊ะพี่500 บาทจ้าอันนี้ค่ะพี่ลีลานะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่แต่รู้ว่าเป็นพระลีลาจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พระลีลาจ้า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่วัดท่าซุงนะจ๊ะพี่นะคะด้านหลังจะเขียนว่าฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ตามภาพนะภาพไม่ชัดพี่ให้ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะชินราชจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่า ชินราชพิมพ์อะไรนะคะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านตามภาพนะคะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่นะคะพี่ดูคราบความเก่าจ้ะพี่นะคะพี่ดูคราบความเก่าหน่อยจ้ะพี่นะคะสวยงามมากนะคะพี่องค์นี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้มาเป็นถักเชือกจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะมาเป็นถักเชือกนะคะพี่ได้มาสภาพนี้อันนี้เหมามาได้หยกๆร้อนๆนะจ๊ะพี่นะคะ แล้วก็มาอัดคลิปให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันจ้ะพี่600 บาทจ้า10 ทัศจ้ะพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่เนื้อเมกะพัดนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะงบน้ำอ้อยจ้ะพี่ งบน้ำอ้อยนี่ค่ะ500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่ตามสภาพจ้ะพี่นะคะได้มาแบบนี้นะคะรายการนี้จ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหรียญจอบพ่อเงินจ้า เต่าจ้ะพี่เต่า500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักจ้ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยค่ะพี่หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ ฝากลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่ากดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สวัสดีจ้า